นม
มีโตโยต้าป่ะ
นมสด
หึ
มีโตโยต้าป่ะ
อืม
รถอะไรอะ
นี่ วันนี้มากิน
อายุสิบเก้าจริงเหรอ
น้ำปั่น
พี่นึกว่าสิบห้าสิบหกนะเนี่ย
วีหน้าเด็กกว่า
อืมน่าจะเด็กตัวก็เด็ก โสดโสด
เพิ่งจบปีนี้เนาะ
โสดจริงเหรอเนี่ย
จบแล้วเส็งแล้ว
เสียงแล้วก็คือจบแล้ว
ช่วงเมื่อกี้นี่มันบอก
เสียงเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่
เออ
โสดจริงเหรอโสดจริงเหรอ
ไอ ไอเห็นผ่านๆอยู่
อืม
โอ้โห
<laughs>
ทำไมผู้บ่าวมาไม่ถึงที่นี่เหรอ เลยเลยยังโสดอ่ะ
ผู้บ่าวเลยโค้ง <laughs> อยู่ตรงโค้งพอดี
บ่ น้องเขางามโพดผู้ว่าบ่กล้าจีบ
อืม
เออ
บ่มีผู้บ่าวเด้
จริงเหรอ
น่ารักบัดนี้เป็นผู้บ่าวกูเสือกู
เออ มีฟงมีเฟซอะไรบ้างบ่
นี่
เออมันมันต้องมีคนมา
แต่บ่อยากให้ แต่บ่บ่อยากให้มีแต่บ่อยากให้พี่ดอก
จีบ เออจบละ
หึ
มันต้องมีคนมาจงมาจีบทางฟงทางเฟซบ้างเนี่ย
นี่ ครับ
บ่มีไผจีบเด้
ขั้นตอนการทำนะ
จริงเหรอ ไม่ให้เฟซใครหรือเปล่าเขาเลยไม่ได้มาจีบ
ใส่ผงใส่นมใส่น้ำตาล มาเบิ่งหลักเบิ่งสูตรน้อง
ถึงใครเอาสูตรไปก็คงทำไม่อร่อยเท่ากับน้องทำเองหรอก เออมันต้องใส่ใจลงไปด้วย
ใส่ทุกจอก
ใส่ทุกจอกอืม
อืม ดิบหรือสุกละใจอ่ะใส่ไปอ่ะ
อย่า ผงซักฟอกใส่ใจด้วยป่ะนะข้างหลัง
<laughs> อ่า ขาวกว่าอัน
เขากับนมสดอีกอืม
ที่เพิ่นนมสดเพิ่นส่งอีก
หวานอยู่บ่
หวานเออจัก <laughs> เพราะนั้นได้ชิมโอ้ถามพี่
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยกลับไปตัดขาเลยเนี่ย
<laughs> เบาหวาน
หวาน เออ
ขายมาโดนแล้วบ่นี่ โดนจะปีแล้วนี่
หากะขายปีนี้ช่วงสงกรานต์
อ๋อ
ขายดีป่ะ
ได้ขายอยู่
ได้ขายอยู่เนาะถ้าไม่ได้ขายก็ปิดร้านนะ
อืม
ขายดีอยู่บ่เคยหายไผน้องวะ
อืม
<laughs> อีอี
ขายได้วันละสามจอกกันเนี่ย สามจอกปิดร้านเลยนะ
เจ้าเฮ็ดนี่เจ้าเคยกินของของเฮ็ดอยู่บ่
หึ
เคยกินของของเฮ็ดบ่
เคยอยู่ หวานโพด
หวานโพด
มักน้ำอย่างที่สุดเนี่ย
หวานโพด
มักสีเขียว
ขั้นตอนต่อไปตักไข่มุกรอนะ
โอ้มีการโยกอยู่เว้ยมีการซับเกียร์
น้ำก้อนบดละเอียดเพิ่นเบิดนะเพิ่นก็เลยใช้น้ำก้อนทุบ มันก็เลยบ่ค่อยแลกปานใดแต่บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า หูอื้อเลย นี่เรียบร้อยนะ
<laughs> ล้นอีกแล้ว
ฮะ ล้นอีกแล้ว
ให้น้ำแข็งหลาย
อืม
ทำไมไข่มุกเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม
เพิ่นมักอันนั้นกันเพิ่นมักหยัง
ฮู้แหละซื้อสำเร็จ
มักชาเขียวบ่
อืมมันเป็นไข่มุกเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม
บ่บอกแต่แรกว่ามักชาเขียวจะได้กินชาเขียว
อืม
อืม
ฮะ นี่อ่ะสิดูดโชว์สิดูดให้ฟังนะ
น้องลามักมักชาเขียวดีบ่ มักชาเขียวดีบ่เดี๋ยวลืมเบียร์ว่าทางอ้ายเด้อ
อืม
อืม
จักหน่อยยังดี
อืม
อ่ะบ่เอาละ
หืม
อ่ะบ่เอากินสปอนเซอร์ อ่ะบ่กินน้ำหวานว่าไอ้หวานอยู่แล้ว
ใส่น้ำลายนะมันเลยเป็นน้ำ
อืม
ขายวันละกี่จอกเนี่ย นะ
บ่ฮู้แหละ
หลายอยู่วะ
สามจอกนี่ละอืม
บ่ได้นับ
หลายอยู่แสดงว่าถ้าไม่ได้นับเนี่ย
บ่หลายปานใด
อ๋อน้อยไปจนนับไม่ได้
เรียนจบนี่สิไปเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่บ่
ไปไทย
โอ้ย สิบ่ได้แวะแล้วสาบัดนี้ ไปไทยปะล่ะ
ไปใส่มาละไปใส่
<laughs> ไปที่ใดอ่ะไทย
ไปเฮ็ดอยู่ไสฮู้อยู่
บ่ทันฮู้
บ่ทันรู้
อื
อืม
ม
ไปเฮ็ดได้เด้อ
หึ
ไปเฮ็ดได้เด้อ ปะยางรถไฟ
ไปปะยางรถดิไปน้ำอ้ายเฮ็ดน้ำอ้ายดีกว่า
อืม
ดำนา
อืม
แต่ละคน เอาแล้วไปแล้วไผเบิ่งฮ้านบัดนี้
ให้แม่เบิ่ง
ให้แม่เบิ่งบ่โอ้
บ้านพี่มีงานอยู่นะล้างเครื่องบินได้ก็ไปเลย ไปล้างเครื่องบิน
เฮ้ย
อืม
นะ
บรรยากาศร้านใน หมู่บ้านนะครับเล็กๆเมือง
ฝนเกือบตกเนาะ
หินบูน บ้านอย่างแล้วนะ
บ้านโพสี
โพสี
มันโพสี
บ้านโพนสีนะครับเมืองหิน
โพโพ
โพสี
บ้านโพสี เมืองหินบูน
อืม อืม
แขวงคำม่วนสปปไทย
โพสีมันเห็นวน สปปไทย
แขวงคำม่วนนะครับ เป็นอีก
โอ้
หนึ่งร้านที่น่าแวะมากๆเลย
ได้สองจอกพอเดิน
บ๊ายบายบ๊ายบายนี่
อ่ะ
จอบเท่าไหร่เนี่ย
จอกเท่าไหร่
จอกสิบห้า
สิบห้า
อ๋อมามาเอาไป
อ่ะของไอ้มันมันคือเป็นสองจอกไปนี่สะ
มันเต็มเด้
<laughs> ทำเกินได้สองจอกเลย อ่ะไม่เป็นไร อืมโอเค
กินอะไรทำไมถึงได้งามงามขนาดนี้
ขอบใจเด้อ
โดย
มีเอื้อยมีอ้ายมีอะไรบ้างวะเนี่ย
มีอ้ายสองคน
อืมมีไอ้สองคน
อ๋อเจ้าเป็นลูกสาวคนเดียวเลยป่ะเนี่ย ป๊าดพี่ต้องห่วงแน่ อ่าจ้ะ
เป็นน้องคนน้อยเนาะน้อยสุด
เอาน้ำ บ่ต้องทอนบ่ต้องทอนพี่ให้
ขอบใจเด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง
ฮะ
ฝากใจไว้ด้วยเด้อเดี๋ยวมาเอาคืน
นะ นี่นะ
ฝากไว้แล้ว
จะกินยังไงให้หมดนะครับ
ฝากไว้แล้วอืม
ผมฝากผม
พูดแบบพูดแบบนี้มาทุกวันเลย
ผมฝากไว้หลายเดือนแล้ว
เอาฝากไว้หลายเดือนแล้วได้
เห็นไอ้ยูหานต่ำเทื่อนึง
อ๋อตำตำที่ไหนอะ
บอ
อยู่คนขาม
อ๋อ
บออืม
โอ้สงสัยเขาไปหาสาวแถวนั้นบ่อย
ก็
พี่พี่เพิ่งมาครั้งแรก
ก็เห็นน้องเขาแหละก็เลย
เอาเหรอ
แวะเอาหัวใจฝากไว้วางไว้แถวนั้น
อ๋อ ไอ้แล้วไอ้คนนั้นคือไม่มีไรไรบ้านแล้วนะ homeless แล้วนะมันนอนอยู่นี่นะ
<laughs> อ่ะ โอเค
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยว
พวกพี่มาถ่ายคลิป
เดี๋ยวกะ
อื
ขอ
ม
จบเพียงเท่านี้นะเบิ่งคนสวย
ทำนงทำนาบ้างวะนี่
โอ้ย
เฮ็ดแล้วแล้ว
งามงามงาม
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
ดำแล้วนะ